ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้แอนฟิลด์เงียบกริบเมื่อเอเบโบสุดฟิตซัดประตูต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลเรียกว่าพูดอะไรไม่ออกเลย เมื่องานนี้เจอของแท้นะฮะ เมื่อไบรอันเอเบโบเปิดเผยความรู้สึกสุดสะใจ หลังยิงประตูต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลพร้อมชมเพื่อนร่วมทีมแมนยูเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมบุกชนะไป สองต่อหนึ่ง ถึงแอนฟิลด์คว้า สาม แต้มล้ำค่ากลับบ้านในครั้งนี้ โดยไบรอันเอเบโมดาวเตะของฝั่งแมนยูได้กล่าวบอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยนะ ที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นเงียบสนิทได้ในตอนที่ตนทำประตูได้ก่อนที่จะช่วยให้ทีมบุกชนะอีกฝ่ายไป สองต่อหนึ่ง ไปถึงสนามแอนฟิลด์ในครั้งนี้ เกมนี้เอเบโมส่งให้แมนยูขึ้นนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่ราวนาทีที่สอง ก่อนที่ทัพปีศาจแดงจะคว้า สาม แต้มกลับบ้านจะทำให้แมนยูนั้นบุกมาชนะลิเวอร์พูลในลีกถึงแอนฟิลด์ได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ในครั้งนี้ โดยมันเป็นการชนะที่แอนฟิลด์เป็นเรื่องที่วิเศษเป็นอย่างมาก การเล่นกันได้ดี เล่นกันได้แบบรัดกุมสุดๆเลย รวมถึงมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นี่นับเป็นชัยชนะที่สำคัญ การยิงได้ต่อหน้าพวกเขา แฟนบอลลิเวอร์พูลและก็ทำให้พวกเขานั้นเงียบไปได้ มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เรียกว่างานนี้นะผมอึ้งกิมกี่นะฮะ เจอทางด้านของฝั่งเอ็มเบโบของเราจัดให้เลยนะฮะ งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงดาโรดเองนั่นจะช่วยแฟนบอลแมนยูให้ได้ตัดผมหลังจากที่ชนะลิเวอร์พูลใกล้ถึงเป้าที่ทำเอาไว้แล้ว ซึ่งเดโก้ดาโรดลั่นจะช่วยแฟนบอลแมนยูได้ตัดผมในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะควันหลงหลังฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เอกประจำสัปดาห์ที่ แปด ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า แมนยูบุกไปชนะลิเวอร์พูลคู่รักคู่แค้นตลอดกาลถึงถิ่นแอนฟิลด์ สองต่อหนึ่ง ในศึกแดงเดือดยกแรกในครั้งนี้ทำให้แมนยูนั้นชนะไป สองนัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ และก็เป็นครั้งแรกของบริเวณอัมโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสที่เรียกว่าชนะรวด สอง เกมในพรีเมียร์ลีกนับแต่ที่เข้ามาคุมทัพปีศาจแดงต่อจากด้านของเอริกเทนฮากเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ ชัยชนะเหนือซันเดอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ ต่อด้วยลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง ทำให้แฟรงค์อิเรชแฟนบอลแมนยูที่เป็นไวรัสโด่งดังจากการทำ challenge ในครั้งนี้บอกว่าจะไม่ตัดผมจนกว่าปีศาจแดงจะชนะ ห้า เกมติดต่อกัน เริ่มมีความหวังที่จะได้ตัดผมแล้วทางนี้แฟรงค์จิวเรตเองยังคงไม่ตัดผมเลยตั้งแต่ทำ challenge นี้เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว จนเส้นผมของเขานั้นเริ่มฟูฟ่องกลายเป็นทรงแอฟโฟไปแล้ว เนื่องจากว่าผลงานของแมนยูยังคงไปไม่ถึงเป้าหมายสักที ล่าสุดตีโก้ดาวโรดเองนั้นได้ออกมาลั่นวาจาผ่านทางด้านของดันเซนบอกว่าแมนยูจะช่วยให้แฟรงค์อิเรชได้ตัดผมในอีกไม่ช้านี้ บอกว่าเดี๋ยวมาดูกันระหว่างเราหวังว่าจะช่วยให้เขาได้ตัดผมนะ แต่เราเองต้องเล่นแบบเกมต่อเกม เห็นได้ชัดเจนนะว่านี่เป็นลีกที่ยากมากเลยนะ เรามีเกมที่ยากๆและว่าแน่นอนว่าเราต้องรักษาความคงเส้นคงวาที่เรานั้นขาดไปเพราะว่าเราเองนั้นแสดงให้เห็นแล้วว่าในอดีตเราสามารถที่จะแข่งขันกับทีมไหนก็ได้ในโลกใบนี้ส่วนด้านแฟรงค์จิลเลตเองก็โพสต์อินสตาแกรมบอกว่า account ของแมนยูเขาเข้ามากดไลค์โพสต์ที่เขาแชร์คลิปว่ายังคงไม่ได้ตัดผมเป็นวันที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ก่อนเกมแดงเดือดพร้อมกับคอมเมนต์หลังชนะลิเวอร์พูลในครั้งนี้เพิ่มเติมบอกว่าเรานั้นมีอันดับที่น่าชื่นใจมาบอกนะ โดยทำให้แฟนบอลยูไนเต็ดเองก็เริ่มมีความหวังที่จะได้ตัดผมแล้วพร้อมได้โพสต์ล่าสุดที่ติดแฮชแท็กนะฮะที่มารักบอกว่าแมนยูเป็นส่วนสำคัญในชีวิตผมมาโดยตลอดและแน่นอนว่าผมรู้ว่าคำท้านี้เป็นเพียงแค่ความพยายามของผมที่จะแบ่งปันเสียงหัวเราะในช่วงเวลาที่มืดมนในครั้งนี้ แต่สิ่งนี้มีความหมายสำหรับผมและก็ วัยเด็กของผมลุยเลยแมนยูชนะแล้วสองนัดคุณเหลืออีกสามนัดเท่านั้น เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าแจ่มจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะได้ตัดผมในช่วงเกมที่เท่าไหร่กันแน่เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อบรูโน่สุดปั่นอวยแม็กไกวร์ฮีโร่แมนยูดับลิเวอร์พูลเทียบชั้นกับโรนัลดินโญ่เลยนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งหลังจากแครี่แม็กไกวร์โขกประตูชัยพาแมนยูชนะลิเวอร์พูลไปสองต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์บรูโน่ เฟอร์นันเดสจัดการโพสต์มีมเทียบชั้นกับโรนัลดินโญ่แสดงความชื่นชมความเก่งกาจแบบสุดปั่นสุดฮาโดยควันหลงหลังจบเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ซึ่งทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นเฉือนชนะลิเวอร์พูลไปสองต่อหนึ่งเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็กลายเป็นจุดเด่นทันทีเมื่อเขาทำประตูชัยส่งทีมคว้าชัยเป็นครั้งแรกถึงถิ่นอดีตตลอดกาลในช่วงปี สองพันสิบหก และยังคงเป็นชัยชนะติดกันครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของโรเบน อาโมริมว่าแล้วกัปตันบรูโน่ เฟอร์นันเดสผู้ส่งบอลให้กับแม็กไกวร์ทำประตูชัยได้แสดงความชื่นชมอย่างเต็มที่โดยได้โพสต์ใน ไอ จี Story เป็นมีมสุดฮานำหน้าของกองหลังนะฮะเพื่อนร่วมทีมอย่างปีศาจแดงไปใส่บนร่างของโรนัลดินโญ่ตำนานแข้งบราซิลพร้อมใส่อีโมจิท่าฉลอง Figure Celebration ที่อดีตจอมทัพแชมป์โลกปี สองพันสอง เคยใช้ในครั้งนี้ โดยบรูโน่เองก็แสดงให้เห็นถึงความยินดีในความสำเร็จของแม็กไกวร์ซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ตนเองหลังจากที่ถูกวิจารณ์มามากมายการโพสต์นี้สร้างสีสันให้กับทางด้านของโลกโซเชียลมีเดียและก็สะท้อนถึงความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างสองผู้เล่นตัวหลักของแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่ามีมสุดขำแต่ก็อย่างนี้แหละครับดีแล้วนะฮะเฮฮาปาร์ตี้กันเข้าไปแมนยูของเราชนะต้องชนะให้เต็มที่ครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับยกนิ้วให้เลยอาโมริมปลื้มฟอร์มสามแข้งแมนยูเกมดับลิเวอร์พูลคาบ้านแดงเดือดในครั้งนี้เรียกว่างานนี้บริเวณอาโมริมกุนซือแมนยูออกมาเปิดใจ หลังเอาชนะลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดชมสามแข้งเป็นพิเศษในครั้งนี้นะโดยบริเวณอาบริมหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทัพปีศาจแดงแมนยูระบุว่าการบุกมาเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลถึงสนามแอนฟิลด์สองต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาของตนกับทีมพร้อมชื่นชมลูกทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์อามัดดิยันโรและก็เซนเนอร์บราเมนเป็นพิเศษในครั้งนี้ซึ่งอาโมริมได้กล่าวบอกว่าทุกวันนี้เป็นวันที่พิเศษอยู่แล้วฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมแมนยูแต่ว่าชัยชนะครั้งนี้พิเศษมากชัยชนะครั้งนี้ก็คือเรื่องของแฟนๆและก็จิตวิญญาณของทีมเพราะผมเชื่อว่าเรานั้นสามารถเล่นได้ดีกว่านี้อีกมากเลยนะเราจะวิเคราะห์เกมในลักษณะเดียวกับที่เราวิเคราะห์เกมอื่นๆพยายามมองทั้งข้อดีและข้อเสียและสำหรับผมแล้วความสามัคคีที่พวกเขาแสดงให้เห็นในเกมเกมนี้เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผมเป็นอย่างมากบางครั้งโชคก็สำคัญมากสำหรับวงการฟุตบอลเรามีบางเกมที่เรานั้นเล่นได้ดีและก็เสียประตูวันนี้เราเริ่มต้นด้วยประตูที่ในช่วงสองนาทีและถูกโคดี้กักโปยิงชนเสาไปถึงสองครั้งบางครั้งเราแค่ต้องการบางจังหวะเพื่อที่จะเปลี่ยนมุมมองของเกมเกมนั้นซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราและนักเตะต้องเข้าใจดีแต่พวกเขาทำผลงานไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเราต่อสู้เพื่อจะแย่งบอลในทุกจังหวะในครั้งนี้เราเสียสมาธิในครึ่งหลังแต่ว่าสปิริตยังคงมีอยู่และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดหากคุณมีสปิริตคุณก็สามารถชนะได้ทุกเกมอยู่แล้วโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์สำคัญกับเราในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาสำคัญมากในวันนี้เขาเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องนี้ทุกสิ่งที่เขาผ่านมามันเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กๆทุกคนและตอนนี้เขาต้องฟื้นตัวเพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับไบรตันอามัดเล่นได้ดีมากตำแหน่งวิงแบ็กเขาเองนั้นเหมาะกับตำแหน่งนี้ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาผิดหวังมากวันนี้ตอนที่ผมเปลี่ยนตัวแต่เขาโดนใบเหลืองเรื่องมันก็แค่นั้นนั่นแหละครับถ้าเขาไม่โดนใบเหลืองนะเขาก็จะได้เล่นต่อไปเพราะเขาสำคัญกับเราในครั้งนี้เป็นอย่างมากเขาต้องอยู่ในช่วงเวลาที่โศกเศร้าแต่เราอยู่ตรงนี้เพื่อเขาและนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในครั้งนี้โดยรัมเมนเองก็สำคัญมากนะฮะบางครั้งเองมันก็เป็นเพราะว่าโชคที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆเพราะพวกเขามีโอกาสในการยิงชนเสาสองครั้งมันสามารถเปลี่ยนเรื่องราวมุมมองของคุณต่อทีมผู้รักษาประตูหรือว่าอะไรก็ตามทีดังนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีแต่เขาเองก็แสดงให้เห็นถึง character คุณภาพและเราเองนั้นก็ชนะได้เพราะรัมเมนเช่นกันผมคิดว่านั่นก็คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาที่ผมอยู่กับแมนยูมันมีความหมายมากในวันนี้แต่พรุ่งนี้มันจะไม่มีความหมายมากมายนักนี่คือสามแต้มและมันคือชัยชนะที่ดีในครั้งนี้อันนี้ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ